สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ คลิปนี้ก็ตามสัญญาค่ะ ที่บอกไว้คราวที่แล้วเนาะว่า จะมาเล่น arena ให้ดู <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ยังไม่ได้โหดอะไรนะคะ อารีน่าเอ่ออารีน่าของโก <laughs> โอเคค่ะ ก็หายไปหลายวันค่ะ ไปหาวิธีทำยังไงให้วิดีโอไม่กระตุกนะคะ <laughs> ก็ได้แค่นี้แหละ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูอารีนาโกกันก่อนนะนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าขึ้น สี่พันสาม ได้ก็จะขอบคุณมาก <laughs> ไม่ค่อยโหดค่ะ อยู่ประมาณนี้แหละ ทีมที่โกใช้ก็นี่ก็จะมีกี่พลัง สี่สิบ นะคะ ลูดี้ สามสิบแปด เจฟ สี่สิบ เอส สามสิบสี่ แล้วก็คาม่าที่เพิ่งได้มานะคะ ก็ สามสิบ แค่ สามสิบ คือถ้าเขาไม่แจกก็ไม่ได้ <laughs> คือพอให้เปิดรูบี้แล้วก็แบบถล่มทลายนะคะ <laughs> เปิดไปก็ได้มาตัวเดียว <laughs> ก็ยังดี <laughs> อย่างน้อยก็ได้มานี่ สามสิบ ก็เฟียวแล้ว <laughs> ค่ะก็นะคะ มาได้ขนาดนี้ก็เพราะเจ้าคาม่านะคะ <laughs> เพราะว่ามีเจ้าคาม่าตัวเดียวเนี่ย อย่างก็มีเดล มีลิปโป้ แล้วก็ เหมือนมีลูดี้อีกตัว คือแบบป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บล็อก บล็อกอย่างกับลูดี้ อย่างกับเอ่อสไปซ์นะคะ <laughs> ครบเครื่องค่ะ ถ้ามีคาม่า <laughs> ต้องยกเครดิตให้เขาไง <laughs> คาม่าเป็นเป็นสายเวทตัวเดียวที่โกใช้ในทีมนะคะ <laughs> โกก็เลยเอาเซอินมาเป็นหัวหน้าทีมซะเลยใช้ buff <laughs> คือคาม่าเขาตีแรงอยู่แล้วอ่ะเขาคีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เฮ้ยมัวแต่พูดนะคะ มาถึงก็เปิดเลยค่ะ <laughs> เจอริน ตาบอดไปแล้วสอง นี่ เอ้ย นี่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 ค่ะคาม่า มันแรงตรงนี้ สไปจะไปแล้วนะคะ สไปของเขา เฮ้ย เอสทำแบบนี้ ดับค่ะ ดี ตายไปแล้ว <laughs> ต้าเฉียวเขาใส่ดูดเลือดด้วยอ่ะ เออ แล้วก็หายไป <laughs> โลที่มีหายไปแล้ว เดี๋ยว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  เขาไปทำอะไรน่ะพีเอสของเรา <laughs> เขาไปฆ่าใครนะเมื่อกี้ เขาไปฆ่าสไปซ์อ๋อ โอเคของเขาเหลือสามนะคะของเราเหลือห้าอุ้ยดูเหมือนจะกำไร <laughs> จริงเหรอ นี่เดี๋ยวดูคาม่าเขามั่ง คาม่าเขาก็แรงเหมือนกันนะคะ ได้ buff เพิ่ม damage จากรินด้วย โอเค เอ้ยลูดี้เราฉลาดนะเนี่ย คือเล่นไม่ได้เลยนะ เจอรินเนี่ย คือเรามีห้าตัวก็จริงนะคะ <laughs> แต่ว่าเจอรินมาทีเดียวนี่ก็ดับไปหมดเลย ก็มี โอเคค่ะ บัฟเกราะหายไปหมดแล้วนะคะของริน เอออย่างนั้นแหละลูก เออติดบัฟตาเฉียวนะคะ ตีไม่เข้า อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เกมแรก ชนะแล้ว เย้ <laughs> ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเสียงเจฟ <laughs> ยังไม่คุ้นเคยสักที <laughs> มันแหลมขึ้นน่ะ ดูสาวๆนะ
Will you be my target?
ส่วนใหญ่ที่เจอเขาก็จะใช้หัวหน้าทีมที่เป็น สายตีกายภาพเนาะ แบบจูพีอะไรเงี้ย กับไซอินอะไรเงี้ย อุ๊ย โดนเปิดก่อนอีกแล้ว ใครโดนเนี่ย อ๋อ รูดี้นะคะ เอ๊ะกลางโล่ชัยชนะจะมาเยือนท่านเมื่อท่านกลางโล่นะคะรูดี้ อุ้ยแรงมากนะคะ คือโกก็อยากเอาลินเข้ามาลงทีมแบบเนี้ย <laughs> แต่โกทำไม่ได้ ลินไม่ขยับนะ <laughs> ของโก ไปกี่ตัวเนี่ย เอเอสไปตัวหนึ่ง อ่า อ่า โอเค เอสเขาก็ไปแล้ว คือสไปค์เขาแค่สามสิบไง ก็เลยแบบน่ะจะไปแล้วเหมือนกันน่ะ นั่นไปแล้วนะคะ นี่เกราะของลินก็หายไปแล้วด้วย โอ้ย <laughs> เอ้ยดีนะคะ ที่เจฟยังอยู่ <laughs> โดนสะท้อนพลังกลับค่ะ เพราะว่าลินเขาตีแรงมากนะคะ สะท้อนพลังกลับไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าตัวตายเลย นี่นะคะ เหลืออยู่แบบ เอช พี แบบจุ่มจิ๋มมากเลยแต่ละตัว <laughs> โอเค น่าจะชนะไหม ไหม เรียบร้อยค่ะ skill นี้ของคาม่าล้าง buff ที่เป็นประโยชน์ออกไป ชนะแล้วแบบฟลุกฟลุก <laughs> โอเค ไปต่อค่ะเกมที่สาม เดี๋ยวเราจะเล่นกันสิบเกมแล้วกันเนาะ <coughs> อุ้ยรอบนี้เจอแบบ เพิ่ม damage กันทั้งทีมค่ะ ก็ เจอเจ้า เอส สี่สิบแน่ เดลอีกสี่สิบนะคะ <laughs> พ่วงด้วยไอรีนสามแปดอุ้ยตายแล้ว damage กันเยอะแยะมากมาย ทีมโกจะรับไหวไหมเนี่ย คือทีมโกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น แนวตั้งรับนะ <laughs> ตั้งรับและโต้กลับ <laughs> เปิดไม่ค่อยทันชาวบ้านค่ะ ต้องโต้กลับแรงๆเอา ตั้งรับแบบหนาๆอะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้ก็เคยใช้รีน่าค่ะเป็นหัวหน้าทีมเพิ่มเลือดทีม ทีนี้เนี่ยพอเจอรินเข้ามานี่ไปหมดเลยนะคะ <laughs> เลือดยิ่งเยอะก็ยิ่งไปเร็วนะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเซอินดูบ้างค่ะ โอเค ไปละเป็นซอมบี้เหมือนกันละ แทโอของเขานะคะ อุ้ยดูสิโคนี่โคตรกลัวแทโอเลยนะคะ เพราะว่าฟันเจฟทีนี้ใจจะสลาย <laughs> ฟันสองทีเจฟก็จะไปแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ย แทโอเขาสลบอ่ะ <laughs> ดีใจ ดีใจจุง แล้วเราก็ช็อตไปสองตัว แล้วก็เฮ้ยคาม่าติดใบนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เจ้าเจฟที่ยังทำอะไรเขาได้อยู่ เฮ้ย skill เผา skill เผา ไอรินเขาก็หนาใช้ได้อยู่นะ อ๋อ นี่ไง มีลูดี้ไง เฮ้ย ลูดี้เขาฉลาดอะดูสิ <laughs> อ่า อ่า เฮ้ย ของเรานี่เหลือแบบ เอช พี แบบจุ๋มจิ๋มมาก <laughs> จะมีใครฟื้นบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย ลูดี้ฟื้นแล้ว ลูดี้ฟื้นแล้ว ดีใจมากค่ะ เวลาลูดี้กลางโล่ <laughs> เออ ถึงแม้มันจะเป็นแบบเนี้ย โดนลบโล่แบบเนี้ย ก็ ก็โอเคอะ อย่างน้อยมันก็กางโล่ให้ <laughs> สักชั่วระยะเวลาหนึ่ง เฮ้ย นี่แน่ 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 อย่ามาทำเจฟนะ นี่ลูดี้บอกยอมไม่ได้นะคะ ถ้ามาทำเจฟนี่ต้องสับหัวค่ะ นี่เหลือลูดี้ของเขาแค่ตัวเดียว เอ๊ไม่ค่อยเข้าเพราะว่าของเขากางโล่อยู่ นี่เผาก็ไม่ได้เพราะว่าโล่มันป้องกันทุกสิ่งอย่างเลย เฮ้ย skill นี้ลบโล่เขาออก ดีมากเลยคาม่าเก่งมาก นี่ เผามันไป ติดตาบอดหมดเลยอะรูดี้เขาใส่ตาบอดอะเออแปลกดีเนาะ ส่วนใหญ่ปกติที่เห็นคือแบบใส่แบบอัมพาตบ้างแหละ ไฟช็อตอะไรบ้างแหละ คือแบบให้มันออกอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย ส่วนรูดี้โกเหรอ <laughs> ใส่ดูดเลือดจ้ะ <laughs> คือ คือโกใส่รูดี้ดูดเลือด เพราะว่าอันนี้หมายถึงประดับนะ เพราะว่าเนี่ยชอบไปเจอรูดี้แบบเนี้ย แล้วก็ตีกันไปตีกันมาอะไรเงี้ย คือของเขาดูดเลือดโกสามสิบไง โกก็จะดูดเลือดเขากับหกสิบอะไรเงี้ย ตีกันไปตีกันมา บางเกมนะคะ ก็ตีกันตั้งแต่เจ็ดนาทีที่แล้วจนกระทั่งถือเหลือศูนย์นาที <laughs> โอ้ยนานค่ะเวลาเจอรูดี้ตีกัน เหมือนแบบเด็กน้อยตีกันอะ <laughs> damage ตะลักตักแตกโอ้ยพูดไปพูดมาลืมดูเมื่อกี้ ชนะชนะอะชนะ อันนี้เกมที่เท่าไหร่เนี่ย สี่ สี่ไหม สี่แล้วมั้งเนาะ เออ สี่ละ โดนเปิดก่อนอีกแล้วตามระเบียบ เฮ้ย ลูดี้กลางโล่ <laughs> ชอบอะชอบเวลาลูดี้กลางโล่ช่วงต้นเกม <laughs> นี่ไม่ว่าจะเจอไอรินจะช็อตจะอะไรยังไงก็ก็รอดค่ะ <laughs> นี่คาม่าเหรอ คาม่าก็ฉลาดมากเลย เดี๋ยวนี้ใช้ skill ล่างคือแรงมาก คือกดใส่ ใส่ gem ที่ เพิ่ม cri นะคะ เพราะว่า cri ดราม่านะเอ้ยไม่ใช่ cri ดราม่า <laughs> cri คาม่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเพิ่ม cri ให้มันเพิ่มไปอีกสามสิบเนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้น อ่า ตอนนี้เหลือ ของใคร เอ้ย ของเขา <laughs> ของใครแล้วก็ของเขานั่นแหละ ของเขา เหลือซอมบี้สองตัว คริสกับแทโอ โอ้ เจอแบบนี้ไปแล้วนะคะ กี่พลังก่อ อ่า เจอเผาละ ดับไปแล้วค่ะคาม่าของเขา ตอนนี้เหลืออยู่สองตัวเท่านั้น เดี๋ยวดูรูดี้ก่อนนะ เขาจะปิดฉากเลยไหม สักตัว <laughs> ตามคาดนะคะ เขาต้องกางโล่ก่อน <laughs> ขำตอนเนี้ย คือเมื่อก่อนอะรูดี้จะแบบ โชะโชะโชะใส่ skill ลงดาบเนี่ยอย่างเงี้ย เร็วมากอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะคะ ต้องกางโล่ก่อน <laughs> เราก็นั่งขำเขานะ <laughs> คืออารีนาเป็นอะไรที่เรากดเล่นไม่ได้อะก็นั่งนั่งดูเขาเล่นบางทีก็หัวร้อน <laughs> ต้องไปหาน้ำเย็นๆมากินนะคะ อุ้ยไปแล้วเจฟ โอ้ยใจจะสลาย แต่ว่าเหลือรูดี้ เหลือรูดี้ก็น่าจะโออยู่นะ ก็น่าจะชนะอยู่นะ รูดี้กับแทโอ เฮ้ย แทโอเขากระพริบเราด้วยนะ เขาจะหมด turn แล้วด้วย อ้ายไปแล้ว <laughs> bye bye จ้า
Those who serve the light.
<laughs> อันนี้เกมที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> สี่สี่
Target terminated.
โอเค สี่ค่ะ ต่อไปเกมที่ห้า
Target terminated.
นี่เขาใช้หัวหน้าทีมเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะคะ คาดว่าเดลของเขาก็น่าจะสี่สิบไหมไหมไหมเฮ้ย เขาไม่ได้เอาเดลลงอ่ะ ฮ่าเจอเอสเขาฟันฟันใครอ้อยฟันเจฟ โอ้ตาบอดด้วยนะ เจ้ารูดี้ของเรา นี่กลางโลกปุ๊บโดนล้างปั๊บ <laughs> เฮ้ยสลบกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยสลบไปห้าตัว ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะให้สลบไปทั้งห้าตัวอุ้ยแต่แล้วต้องขอโทษเขาก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาสาปแช่งทีหลังนะคะ ว่าเฮ้ยโกงปะเนี่ยอะไรอย่างงี้ ไม่ได้โกงนะคะ มันเป็นไปเองค่ะ อุ้ยอุ้ยพอฟื้นขึ้นมาแล้วก็เจอ skill นี้อุ้ยโอ้ยพอแทโอเจอฟื้นขึ้นมาก็เจอ skill นี้ ดับไปเรียบร้อยค่ะเกมนี้เร็วมากน่าเร็วมากค่ะ <laughs> คือถ้าเขาเล่นกันแบบนี้เนี่ย กบไปเลยนะ <laughs> กบไป สี่พันสามร้อย เลยนะถ้างั้นน่ะเออ นานๆทีจะมีแบบช็อตที่แบบแบบนี้มาให้ดูเนี่ยโอ้ย สี่พันสองร้อย ดีใจจัง ห้าเกมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวใช้รูบี้ต่อแล้วกันเนาะอีกห้าเกม <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากจะเล่นต่อเลยรู้สึกแบบ สี่พันสองร้อย แล้วอะ <laughs> แต่ก็โอเคต่อก็ได้บอกว่าสิบเกมก็สิบเกมเนาะไปะ มันก็จะวนๆอยู่แถวนี้แหละค่ะ สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง ขึ้น สี่พันสามร้อย ก็ ขอบคุณมากค่ะอย่างเงี้ย <laughs> พยายามให้ถึง สี่พันสามร้อย อยู่นะมันก็จะได้ ได้อีกขั้นหนึ่งอะเนอะ เอ้ยลูเฮ้ยไม่ใช่ลูดี้เอสเราเปิดก่อนเป็นไปได้ไงเนี่ย แต่ก็ดับไปแล้ว <laughs> จะดับไปแล้วอะทั้งคู่เลยเอสทั้งคู่เลย ไปแล้วค่ะ เอ้ยเผาหัวเรียบร้อย ไอรินฟื้นมากะแทโอที่เป็นซอมบี้ อุ๊ยเฮ้ยแย่แล้ว ดูดิสลบกลางโล่ไม่ทัน คือเมื่อไหร่ที่กลางโล่ไม่ทันนี่ต้องทำใจนะคะ <laughs> ถึงแม้จะน่ะเหลืออยู่แค่สองตัวน่ะ ก็ ไม่น่ารอด <laughs> คือของเขามีซอมบี้สองตัว กับของเราที่ ตัวล้างซอมบี้ตายแล้ว <laughs> นี่นะคะ คือเขามี damage ทั้งคาม่าแล้วก็ไอรีนนะคะที่ยังอยู่ <laughs> เราก็ ต้องขอลาก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลบไปตั้งสิบเก้านะคะ คือไม่ค่อยสบายค่ะ <laughs> ช่วงนี้คือเจ็บคอมากเลยแล้วก็แบบเสียงมันก็จะไปเรื่อยๆขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เกมที่เท่าไหร่ของเราแล้วนะเจ็ด เอ้ย อุ๊ยตาบอดคาม่าตาบอด เขามีเจฟเหมือนเรากับรูดี้เหมือนเราเลย ติดใบไปสองตัวเอ้ยสามตัว เนี่ยนะคะเจฟทำดีนะคะเผาแต่ก็เจอเจฟฝั่งโน้นสะท้อนกลับโอ้ยจะตายแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ตายเลยเจฟ คือเวลาพอเจอเจฟฝั่งนู้นอะ ก็จะไม่ค่อยอยากให้เจฟฝั่งเราออกก่อนอะ เพราะว่ามัน damage มันแรงอะ พอสะท้อนกลับมันก็แบบจะตายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เอ๊จะไหวไหมเนี่ย คือคาม่าก็สลบเป็นใบด้วย เฮ้ย น่าจะรอด เฮ้ย รอดไหม เฮ้ย โดนไหมทั้งคู่ <laughs> ดีใจค่ะ ชนะมาแบบฟลุกๆ
What unfortunate karma awaits you.
นี่เหลือคาม่านะคะ พ่อหนุ่มกล้ามโต นี่ไง พอลบไป สิบเก้า นะคะ บวกมา สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ ชะตาชีวิต แสนเศร้า เกมที่แปดค่ะ เราจะมาเจอใครบ้างนะทีมนี้เนี่ย อ๋อ อุ๊ย <laughs> โดนเปิดก่อน เหมือนเดิม <laughs> เป็นภาพที่คุ้นเคยนะคะ <laughs> อันนี้กลางโล่แล้ว แล้วก็โดนลบโล่ไปแล้วอย่างรวดเร็ว <laughs> ตาเฉียวเธอช่างเลือดเย็นเหลือเกิน นี่เขาเป็น Seven Knights นะ <laughs> นี่นะคะ ไม่เข้านะคะ เพราะว่าเป็น skill โจมตีหมู่ห้าตัว ก็จะโดน buff ตาเฉียวแหมจะชนะไหมเนี่ย เขามี spike อ่ะ แล้วก็คือแบบ มันก็จะเผาเขาไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้นี่แปลว่าไม่ติดไฟ <laughs> โอ้ย ไปแล้วค่ะ เจอรินแรงมาก <laughs> เนี่ยค่ะ ติด buff ของต้าเฉียวค่ะ แล้วก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่าต้าเฉียวจะตายไปแล้ว <laughs> เราก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้ รู้สึกจะสาม turn มั้ง สาม turn ป่ะสามอืม อันนี้ไปรับสองโอ้ยของเขาเหลือครบทีม <laughs> โอเค ติดไหมให้แล้ว แต่ว่าสไปค์เขาถึกมากนะคะ อึดมากเลย แล้วของเราก็ <laughs> ดูแบบเดี้ยงๆไปแล้วอะ <laughs> ดูสิ เจอริโป้เร่ง turn ด้วย ไปแล้ว เหลือสองคู่ดูโอ ที่ไม่น่าจะไหว <laughs> นี่นะคะ โอ้ ไปแล้วค่ะแบบนี้ <coughs> เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าไหว เพราะว่า มีเจ้าสไปนั่นเองมันก็จะ กันสถานะทุกสถานะให้เพื่อนๆเลย อยากทำมากเลยนะคะสไปแต่ว่าของผมมีแค่เวลสามสิบเอง <laughs> เกมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้า นะเก้านะ เอ๊ะเก้าสิเอ๊ะถามเองตอบเอง <laughs> โดนเปิดก่อนอีกแล้ว นี่นะคะ ลูดี้กลางโลก <laughs> เอ้ย ไม่มีใครมาลบโลกลูดี้ด้วย เฮ้ แหมทำเหมือนจะชนะ <laughs> แค่ลูดี้กลางโลก อุ้ยขามาออก skill แล้ว ดีใจนะคะ ดีใจ นี่ค่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ มาแล้วจ้า ตัวลบโลก <laughs> คือเจ๊บอะจะชอบออกท่าเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยชอบเลย ทำไมไม่เผา อุ้ยดูเอสเขาทำสิ เขามาฟันซอมบี้เราอะ เฮ้ย ตายแล้วแท้ โอ้ยทำดีค่ะคาม่าทำดีมาก โอ้ ติดช็อตหมดเลยนะคะ เหลือคาม่าที่อยู่รอดตัวเดียว เอ้ย ไม่ใช่ตัวเดียวสิ นี่ กี่พลังด้วยนี่ เออ ปล่อยเขาไปค่ะ พลังค่ะ ปล่อยเขาไป โอ้ย ไอรีนเขาเกิดใหม่ โอ้ย ตายแล้ว กี่พลังแบบนี้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้ย ติดช็อตกันแบบ คือถ้าสองตัวนี้ติดช็อตนี่จะเป็นอะไรที่ก็ต้องเตรียมใจไว้นะคะ <laughs> โอกาสชนะไม่ค่อยมี <laughs> คือปกติเจฟจะไม่ค่อยติด ไม่ค่อยติดสถานะไง แต่ว่าหลังๆมานี่ก็เนี่ยโดนทุกสถานะเลยนะคะ ทั้งช็อต มีอะไรบ้างนั่นน่ะ ทั้งช็อต ทั้ง อะไรเนี่ย เป็นลมหมดสติ <laughs> เอายาดมไหมจ๊ะ <laughs> หูยโดนหมดทุกทุกสถานะเลยอะนั่นน่ะ อะไรนั่นน่ะ จี้อะไรนั่นน่ะ จี้ไฟช็อต <laughs> โอ้ยสงสารจัง <laughs> ไปก็ได้ บ๊ายบายจ้ะ นี่ไง ลบสิบเก้า <laughs> ได้มาสิบห้า ลบไปสิบเก้า เนี่ยดูสิเขาชอบสุ่มแบบเนี้ย ให้เราแบบ อะไรอ่ะ เราเนี่ย สี่หนึ่งหกศูนย์ใช่ไหม กับเขา สี่ศูนย์เก้าหกเงี้ย แล้วพอเราชนะก็ได้มานิดนึง แล้วพอพอเราแพ้ก็เสียไปแบบเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยไง เออ อุ้ยตายแล้วเจอรินเปิดแบบนี้ <laughs> อาจจะต้องลาแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> คือส่วนใหญ่จะเห็นเขาจัดทีมกันแบบเนี้ย ก็จะมีริน มีคาม่า แทโอ สไปแล้วก็เอส ซะส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะคะ หลายๆทีมก็จะจัดแบบเนี้ย แต่ว่าก็ก็ไม่เสียใจหรอก ก็ไม่มีอะแทโออะแล้วทำไงอะ <laughs> อันนี้จริงเสียใจ <laughs> ไม่ได้กับเขาหรอกนะคะแทโอ ถามว่าทำไมไม่เลือกแทโอหรอ ไอ้กิจกรรมที่เขาให้มาเนี่ยก็ ก็ ก็เอารินมาแล้วไง ก็เลยทำรินต่ออย่างนี้ อืม ก็เลยไม่ได้ทำแทโอ แพ้ไปเลย ครบแล้วสิบเกมไหม ครบแล้ว แพ้ <laughs> โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะสิบเกมตามที่บอกกันไว้ว่าจะเล่นสิบเกมเนาะห้าเกมแรกชนะรวดเลยนะคะ ส่วนเกมในไทยก็ชนะบ้างแพ้บ้างประปราย แพ้ซะส่วนใหญ่ <laughs> ก็เหลือแค่นั้นนะคะ <laughs> อารีนาก็ประมาณนี้แหละ ชนะบ้างแพ้บ้าง ส่วนใหญ่ถ้าเล่นห้าเกมมันก็จะชนะสามแพ้สองอะไรเงี้ย มันก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ถามไถ่กันเข้ามานะคะ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันเนอะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ เสียงก็หายๆบ้าง <laughs> แหบๆ แห้งๆก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะ วันนี้ต้องขอลากันไปแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย